สำหรับวิธีการแก้ไขกรณีกระดาษติดในเครื่องนะคะ ก็หน้าจอจะขึ้นว่า Jam Inside แล้วก็ที่หน้า Display นะคะ ก็จะแสดงข้อความภาษาอังกฤษสำหรับโทรสารบางรุ่นอาจจะแสดง Display ต่างไปจากนี้เล็กน้อยนะคะ แต่ก็คือจะมีคำว่า Jam Paper นะคะ ให้เห็นนะคะ แล้วก็มีเครื่องหมายตกใจสัญลักษณ์บอกว่าขณะนี้เครื่องขัดข้องนะคะ ที่หน้าจอ Display ก็ให้สังเกตว่ามันจะขึ้นโชว์ว่า Open the front cover หมายถึงว่าให้เปิดฝาหน้านะคะ Pull out the drum Pull out the drum unit ก็คือให้ดึงชุด drum กับตลับหมึกที่เป็นชุดคู่กันนะคะ ดึงออกมา and remove the jam paper นะคะ แล้วก็ remove กระดาษออกกระดาษที่ติดออกนะคะ ขั้นตอนก็คือให้เราเปิดฝาหน้านะคะ ถ้าเป็นเครื่องโทรศัพท์มันจะมีฝาหน้าสองชุด อันนี้คือสำหรับป้อนกระดาษอันนี้ไม่ใช่นะคะ เราต้องเปิดฝาหน้าที่เป็นชั้นในอีกชั้นหนึ่งนะคะ เปิดออกมานะคะ แล้วก็ดึงชุดตลับหมึกกับลูกดัมออกมานะคะ อ่า ก็จะเห็นว่ามีกระดาษ มีกระดาษติดอยู่ข้างในนะคะ ก็เราก็ดึงกระดาษที่ติดเนี่ยออกมา แล้วก็ต้องลองดูข้างในนะคะว่ายังมีเศษกระดาษหลงเหลืออยู่อีกหรือเปล่านะคะ ถ้าไม่มีเนี่ยเราก็ใส่ชุดลูกดัมแล้วก็ตลับหมึกกลับเข้าไป กดให้ดังคลิกนะคะ แล้วก็ปิดฝาหน้านะคะ ส่วนอันนี้คือส่วนที่เป็นถาดป้อนกระดาษอันนี้ไม่เกี่ยวนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเครื่องหมายตกใจก็จะหายไป แล้วก็เครื่องก็จะทำการ Copy กระดาษที่เราสั่ง Copy ไว้นะคะ อันนี้ก็สามารถปริ้นเอกสารที่เราสั่งปริ้นหรือสั่ง Copy ได้ตามปกติแล้วนะคะ